สัตว์โลกผู้น่ารัก แย้ตัวน้อยครับ ที่หามาเลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้นะครับ ตัวเมียครับตัวนี้ มีอยู่หกเจ็ดตัวครับ ปกติจะ กลัวมากนะแต่รอบนี้ทำไมถึง ไม่ค่อยกลัว รูอยู่ไหน รูอยู่ไหนหรอก แถวนี้ไม่มีแล้วครับผม แถวบ้านเนินนี่ไม่มีแย้นะครับ น่ารัก สงสัยอะไร สงสัยอะไร มองสงสัยครับ ปกตินี่ รัศมีห้าเมตรวิ่งหนีจุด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 ลงรูแล้วครับหนึ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูอยู่ไหนดูอยู่ไหน ดูอยู่ไหน มาจากทางโน้นมาจากทางโน้น สัตว์โลกผู้น่ารักครับผม เราไม่รังแกเขาเขาก็อยู่ได้ สำคัญคือ หมานี่แหละครับชอบไปคุยรูนะครับ เมื่อ ต้นปีนี่ โดนคุยรูไปหนึ่งตัวตัวผู้ด้วยตัวใหญ่มาก เลี้ยงไว้ตั้งแต่ปี ห้าห้าครับ ขยายพันธุ์ ออกลูกทีละสี่ตัวห้าตัวแต่ไม่รู้ไปไหนหมด นะครับ ไปไหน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  โอเคครับพอจบแค่นี้แหละครับผม